สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะฮะมา ทำการแนะนำวิธีการผ่าบอนสีแบบง่ายๆนะครับผมก็จะผ่าโดยขุยมะพร้าวนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกมือใหม่นะฮะหรือว่ามืออาชีพแล้วก็ตามก็คงจะเคยผ่าบอนสีมาบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผ่าในสไตล์แบบของผมโหน่งปากช่องนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับวัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะฮะ ต้นบอนสีที่เราต้องการจะผ่านะครับวันนี้ผมเลือกเป็นหงนะฮะ วันนี้ผมจะผ่าแบบ ไม่ล้มต้นนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าอยู่สองถังสอง กระมังนะครับผมมีดนะครับแล้วก็เขียง กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็ ตัวตะแกรง เวลาเราล้างเนี่ยแหละครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ กล่อง พลาสติกที่มีฝาปิดนะครับผมแล้วก็ น้ำ ดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแล้วก็ ส่วนผสม ที่เรา ต้องการนะครับ <coughs> อันนี้ผมเลือกเป็น น้ำสกัดนะครับสังเคราะห์มานะครับ วิธีการทำนะครับผมอันดับแรกเลย นะฮะเรา เอาต้นบอนสีนี้ออกมาก่อนนะครับ <coughs> เราต้นบอนสีนี้ออกจากกระถางก่อนนะฮะเพื่อจะดูว่า หัวเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอ้รากเยอะมากเลย ไม่ยอมออกด้วย โอเค มาแล้วครับนี่ หัวใหญ่เหมือนกันนะฮะแต่ว่า เริ่มจะฝ่อแล้ว นะครับ หลังจากนั้น เรานำไปล้างก่อนเลย ในน้ำเปล่านะครับอันนี้ก็เอาไปเก็บไว้ <coughs> นะครับ วิธีการตัดนะครับคือผ่าแบบไม่ล้มไม่ล้มหัวนะฮะไม่ไม่ล้มต้นนะครับคือเราจะตัดแล้วให้เขาเหลือจอมไว้ตัดคือให้ผมผมจะเลือกตัดแบบว่าไม่ให้มีโดนรากเขานะครับนี่ ก็คืออย่างนี้ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ อย่างนี้เราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับก็คือผมก็จะเอามา <coughs> เอาน้ำเปล่าใส่เหยือกไว้นะครับหรือว่าอะไรก็ตาม พัสดุอะไรก็ตามนะครับ ผสม เอ็ม ร้อย ประมาณสักหนึ่งฝานะครับผมน้ำประมาณครึ่งลิตรนะครับแล้วก็ น้ำสกัด นะครับ ของบ้านคุณตู่บ้านป่านะครับหลังจากนั้นก็แช่ไว้นะครับ เราก็เอาแช่ไว้อย่าเพิ่งทำอะไรมันนะฮะแช่ไว้คราวนี้เรากลับมามาดูว่า หัวบอนที่เราจะผ่าเนี่ยยังไงบ้างเราก็ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านี่แหละครับทำความสะอาดก่อนหนึ่งครั้ง นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีเขี้ยวเยอะมากนะครับผม คราวนี้วิธีการผ่าของผมเนี่ย <coughs> นะครับวิธีการผ่าของผม จะง่ายๆเลย ผมผ่าลงครึ่งกึ่งกลางก่อน นะครับผ่าลงกลางก่อน อ่า ออกแบ่งออกเป็นสองชิ้นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้น ผมก็ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นผมก็จะค่อยๆผ่าโดยจะระวังตัดออกเป็นชิ้นนะฮะ โดยระวังว่าจะไม่ให้เขาโดนเขี้ยว นะครับเพราะว่าพวกที่มีเขี้ยวนี่คือเขาจะงอกง่ายมากแล้วก็งอกได้เร็วมากนะครับ อ่า นี่หั่นออกเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนถามว่าเออวิธีการหั่นหั่นยังไงเนี่ยสำหรับผมผมหั่นอย่างนี้เลย นะครับ เพราะว่า เราจะได้ง่ายเวลาเราจะมาตรวจดูว่าเออ ตรงไหนมันมีเขี้ยวมากบ้างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยออกเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ ได้หลายชิ้นเลยหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทำการ หั่นเป็นชิ้นๆโดย เล็งดูนะครับว่าเออมันมี เขี้ยวหรือเปล่านะครับ มันมีเขี้ยวเราก็ตัดพยายามเว้นเขี้ยวมันไว้เพราะว่าพวกนี้เขาจะงอกง่ายมากนะครับแป๊บเดียวเขาจะงอกขึ้นเลยเนี่ยครับเห็นไหม อ่าจะมีเขี้ยวเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับขนาดก็อยู่ประมาณสัก อ่า ชิ้นละประมาณ แปดมิลลิเมตรนะครับแปดคูณแปดมิลลิเมตรหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดผมผ่าแบบเป็นผงโพลิเมอร์เนี่ยผมจะใช้ อ่าเล็กมากเลยประมาณหนึ่งมิลแต่ว่าอันนี้เป็นผ่าแบบขุยมะพร้าวดังนั้น เราผ่าเป็นชิ้นใหญ่ ได้นะครับสำหรับมือใหม่นี้ก็ลองผ่าเป็นชิ้นใหญ่ๆดูก่อนนะครับแล้วเขาจะงอกง่าย ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเนี่ยก็คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการงอก ไม่ต่างกันแต่ว่าความโตจะต่างกันครับก็คือถ้าเราผ่าชิ้นใหญ่เนี่ยเขาก็จะโตไวมากเพราะว่า หัวของเขาก็จะมี อาหาร นะครับ เห็นไหมจะมีพวกเขี้ยวนะครับเยอะเลยนะครับหลังจากนั้นเราผ่าเสร็จแล้วเนี่ย ลืมบอกเพื่อนสมาชิกไปนะครับสำหรับใครที่มือเป็นแผลหรือว่าแพ้ยางบอนเนี่ยฮะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า ยางบอนนี้จะเขาจะ คันมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ในตะแกรงเพื่อนำไปล้างนะครับวิธีการล้างเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาดที่สุดก็คือสำหรับผมเนี่ย จะต้องล้างแบบว่าไม่ให้มียางบอนเหลือติดเลย นะครับคือไม่ให้มี ไม่ให้มีเหลือเลยล่ะว่าเออ ไม่ให้มียางเหลือเลยล่ะครับ ล้างผมจะล้างแต่ถ้าเกิดจะให้ ดีแล้วก็สะอาดนะครับผมแนะนำให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยเปิดก๊อกน้ำนะฮะ เปิดก๊อกน้ำแล้วก็ล้าง ล้างล้างเขาเรียกว่าล้างผ่านน้ำอะฮะแต่ของผมอันนี้ เอามาผ่าให้เพื่อนๆดู ผมก็จะ ล้างอย่างนี้เลยนะครับล้างจนกว่ายางบอนเขาจะออกอะนะครับ ก็ใช้เวลาถ้าเกิดผมผมล้างประมาณก็ประมาณสัก สองสาม นาทีถึงห้านาทีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นโพลิเมอร์นี่จะล้างนานหน่อยเพราะว่า เขาจะเน่าง่ายแล้วก็ติดเชื้อง่ายนะครับแต่ว่าอันนี้เราผ่าแบบขุยมะพร้าวซึ่งมันเป็นผมถือว่ามันเป็น basic ในการผ่าด้วยซ้ำนะฮะเพื่อนๆสมาชิกก็ลองไป ไปประยุกต์เอาดูนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการล้าง การผ่าแบบสไตล์ของผมเองง่ายๆไม่ต้อง อะไรมากนะครับ การผ่าบอนสีเนี่ยมันจะเป็นการขยายพันธุ์ ที่ ผมถือว่าดีที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับอาจจะผ่าแบบ ตามเทคนิคใครเทคนิคมันแต่ถ้าถามผมว่าผ่าแบบไหนดีที่สุด สำหรับตัวผมผมก็ว่า มันดีทุกอย่างแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า พื้นที่นั้นน่ะเราหาวัสดุอะไรได้บ้างนะครับ หาวัสดุ เช่นขุยมะพร้าวมีไหมผงโพลิเมอร์มีไหมนะฮะ แกบมีไหมดินมีไหมอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปทรายสะอาดไหมอะไรเงี้ยนะอย่าลืมนะครับการผ่าบอนสีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องความสะอาดนะครับผมย้ำเสมอนะฮะเรื่องความสะอาด ว่าเราจะต้องสะอาด <coughs> ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ โอเค ยางเริ่มไม่มีแล้วไม่มีแล้วเนี่ย นะครับ เรียบร้อย <coughs> หลังจากนั้น เราหา เราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะฮะมา ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน เอากระดาษหนังสือพิมพ์ ที่ใช้แล้วหรือไม่ใช้แล้วก็ได้ครับ <laughs> ถ้าไม่ ถ้ามีกระตังก็ซื้อมาใช้เลยแต่ตอนนี้กระดาษหนังสือพิมพ์หาง่ายฮะ เพราะว่าคนเรามันติด สื่อทางออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ <coughs> นี่ผมก็ หามายากเหมือนกันนะกระดาษหนังสือพิมพ์นี่ นี่ต้องเอามาจากฉะเชิงเทราเลย โอเค ผึ่งไว้นะฮะผึ่งที่กระดาษหนังสือพิมพ์ไว้ ผึ่งไว้ที่กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นช่วงเวลาที่เรารอเนี่ย ที่เรารออ่าผึ่งกระดาษเดี๋ยวทับไว้ก่อนเดี๋ยว ไอ้ <coughs> ลมปลิวมาหล่นหมด นะฮะช่วงเวลาที่เรารอ เราก็กลับมาปลูกต้นนี้นะครับต้นที่เราตัดเหลือแต่จอมมันเนี่ยนะฮะว่า เราจะปลูก มันคืนนะครับก็คือเตรียมกระถางมาเตรียมดินมานี่แหละครับ เอาง่ายๆเลย แล้วก็เอาต้นใส่เข้าไปนะฮะเครื่องปรุงต้อง แห้งสนิทนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเน่าอีก นะครับกดลงไปรอบกระถาง นะครับ นี่เราก็จะได้ต้นเดิมกลับมา โอ้ยเดี๋ยว ล้ม กดแน่นๆนะฮะ รดน้ำสักหน่อย น้ำที่เราอ่าอันนี้ไว้แหละฮะรดน้ำ เราก็จะได้ต้นเดิมกลับมาแต่ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวจอมนะครับ จอมที่มันเนี่ยแต่ว่าเขาทิ้งไว้เขาประมาณสักอ่า สี่ห้าเดือนเนี่ยเขาก็มีหัวมาใหม่แล้วเราก็เอามาผ่าได้อีกรอบหนึ่งอีกหลายรอบเลยแหละนะฮะอันนี้ก็เตรียมเอาเข้าตู้อบไว้นะครับ <coughs> คราวนี้ ช่วงเวลาที่เรารอเนี่ยเราก็มาปลูกต้นเดิมนะครับแล้วหลังหลังอ่า ตอนนี้เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ในการเพาะนะครับก็คือจะเป็นตลับนะครับตลับ ที่เอาไว้สำหรับ เวฟอาหารหรือว่าใส่อาหารเนี่ยแหละครับเราก็นำ ขุยมะพร้าวที่ผมแช่น้ำขุยมะพร้าวแช่น้ำเนี่ย ผมแช่ไว้เท่าไหร่บางทีผมก็แช่จนลืมเลยนะฮะแต่ว่า ถ้าเอาให้ใช้ได้จริงๆเนี่ยก็ประมาณสัก อืม ประมาณสักหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เราบีบน้ำออกให้ให้หมาดๆนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็น คือไม่ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่เปียกชื้นเกินไปนะครับ บีบมา เอามาใส่ไว้เลยนะครับความสูงของขุยมะพร้าวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งนิ้วนะครับประมาณหนึ่งนิ้วเพราะว่าเอาไว้ให้รากเขา เดินบ้างนะครับนี่โอเค ใส่เข้าไป นะครับ ช่วงเวลาที่เรารอให้ หัวบอนสีของเราเนี่ยมัน หมาดๆนะครับถ้าเกิดใครรอไม่ได้ก็เปิดพัดลมเอานะครับแต่ตอนนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะชื้นผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับเห็นไหม ทำให้มันสวยๆหน่อย <coughs> นี่ อันไหนที่มันเป็นขุยมะพร้าวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเตรียมไว้นะครับแล้วก็ต้องปีมีฝาปิดที่ปิดให้แห้งสนิทนะครับ ปิดให้สนิทไม่ให้อากาศภายนอกภายในออกมาแล้วก็ภายนอกเข้าไปได้นะครับเป็นอย่างนี้เลยโอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวหัวเริ่มนี้ยังยังยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยเพื่อนสมาชิกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวผมก็ เพิ่งหายมาเนี่ยเหมือนกับจะเป็นอีกแล้วไม่รู้ยิ่งช่วงนี้โควิด ก็ เริ่มเล่นงานประเทศไทยของเราแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย ไม่ต้องไปตำหนิคนนั้นคนนี้หรอกครับว่าเออคนนั้นเป็นโรคคนนี้เป็นโรคนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ อยู่อยู่บ้านช่วยชาติดีกว่านะครับอยู่บ้านแบบผมเนี่ยนะฮะผ่าบอนสีไปเรื่อยๆผ่าวนไปนะครับแล้ววันหนึ่งเราก็จะได้ผลประโยชน์จาก ต้นบอนสีเขานี่เองนะครับ โอเค เริ่มหมาดๆแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยวิธีการเอาเข้านะครับผมก็จะเอาเรียงเลย เรียงเลยใครชอบเรียงแบบไหนก็เรียงเลยนะฮะ เรียงให้ชิ้นห่างกันประมาณสัก หนึ่งนิ้วก็ได้นะครับนี่ อันนี้ถือว่าผมเรียงสวยนะแต่ปกติผมจะเทลงเลย เทลงแล้วก็ค่อยมา เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอานะครับ <coughs> แห้งไวเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าความชื้นในอากาศมันต่ำนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว บอนก็หุบตัว อากาศก็แย่ มลพิษก็เยอะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยถ้าเกิดเราผ่าเราตัดไว้แล้วเนี่ยก็ใส่ใส่เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขามีเซลล์หัวที่แข็งแข็งแรงเนี่ยครับ เขาก็จะงอกขึ้นมานะครับบางทีชิ้นเล็กมากเลยเขาก็ยังงอกนะครับเล็กละเอียดเลยเขาก็งอกเพราะว่าบางทีเซลล์หัวตรงนั้นมันแข็งแรงนะครับนี่ เรียงไว้อย่างนี้แล้วเห็นไหมเอ่ยโอเค เรียงไว้อย่างนี้แบบ ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกคนไหนที่ละเอียดนะครับก็เรียงไว้แต่ว่าหนึ่งชิ้นเนี่ยผมอยากให้ห่างกันประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับเพราะว่าเวลารากเขาเดินเนี่ยเวลาเราดึงออกมาเนี่ย ก็จะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รากไม่พันกันนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยปิดฝาให้สนิท เขียนเลย วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะฮะ ยี่สิบหก หนึ่งสอง หกสาม หง นะครับ เขียนชื่อคนพาหน่อย บางที คนที่มาสวนผมเขาก็อยากซื้อเป็นตลับไปแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ขาย นะครับนอกจากจะเอาเงินไปทำบุญจริงๆนะฮะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว แค่นี้ครับง่ายๆเลยสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ต้องการที่จะผ่าหรือว่าขยายนะครับ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ขอให้ทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างนะครับอ่าสะอาดแล้วก็ ล้างให้สะอาดอุปกรณ์ให้สะอาดทุกอย่างสะอาดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นเองนะครับอ่า ระยะเวลานะครับ ผมเคยผ่าอย่างเงี้ย แล้วเขา งอกออกมาเลยเนี่ยใช้เวลาที่ เร็วสุดเนี่ยคือสิบสี่วันที่ผมที่ผมทำนะฮะ นานที่สุดนี่คือสองเดือนบางหัวเขาก็ไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกินสี่สิบห้าวันแล้วเนี่ยผมจะ ผมจะแยกออกเลยแล้วผมก็จะเอาไปใส่ เพาะไว้ข้างนอกเอาแต่ว่าไอ้ตัวไหนที่ขึ้นขึ้นงอกแล้วเนี่ยผมก็จะ ทยอยเอามาปลูกแล้วก็เข้าตู้อบไปนะครับ คำถามเพื่อนสมาชิกที่ผมเจอถามบ่อยนะฮะว่าเออเราจะสามารถเปิดดูได้ไหมเปิดดูได้นะครับผมก็เปิดดูบ่อยจะตายแต่ว่า อพอนานๆไปแล้วเราก็จะไม่ค่อยอยากเปิดดูตอนผมผ่า ใหม่ๆเนี่ยผมก็จะเปิดดูเกือบเช้าเกือบเย็นทุกวันนะฮะแต่ว่าก็อย่าไปจับเขาเพราะว่าเดี๋ยวเพราะบางทีมือเราไม่สะอาดใช่ไหมล่ะฮะแล้วก็มีเหือมีอะไรเงี้ยก็จะทำให้ ต้นต้นไม้ของเราเนี่ยมันติดเชื้อเป็นเชื้อราอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อเอาไว้ที่ไหนอ่าก็มีคำถามอีกผมเอาไว้ในใต้ร่มไม้นะครับเอาที่มีแสงแดดลำไร นะครับที่มีแสงแดด ลำไรเอาไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าจะใส่ที่ถ้าเกิดผมไม่มีที่ไว้จริงๆผมก็เอาไว้ในตู้อบ ครับเพราะว่า บางทีเอาไว้ข้างนอกแล้วน้องหมาน้องแมวผมมันดื้อมันชอบ มากัดมาเล่นอะไรไปนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับว่า วิธีการผ่าบอนสีแบบง่ายๆใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวกับพีชมอสเนี่ย ขั้นตอนเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยนะครับคือทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนแค่วัสดุเป็นขุยมะพร้าวกับพีชมอสแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำดูที่บ้านแล้วก็ช่วยกันพัฒนาวงการบอนสีของเราให้ ให้มัน กว้างแล้วก็ไปได้ไกลนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ กับใครหลายๆคนนะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วหรือว่า ข้อมูลไหนที่ทำผมทำผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะฮะ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนการทำง่ายๆของผมเองโหน่งปากช่องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ